Somsak Jeamteerasakul ไงใช่ไหม
อ๋อ
โอ
ไม่มีสิทธิ์เลือกนี่โดนใจก็โดนไปสิ
้ โดนใจถ้าอยากจะมาเลือกก็มานะครับ
<laughs> โดนก็โดนไป
แล้วสมศักดิ์ถึงกับเอาไปขยายผลเลยนะ
เหรอคะ
เนี่ย มีโพสต์ภาพบอกว่าเจ้าของภาษีไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ตรงไหนภาพเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าประชาชนก็ได้ใช้อยู่
ฮะ
ไม่มีใครไปปักป้ายว่าผู้จ่ายภาษีห้ามใช้นะคะไม่มีเลยค่ะเนี่ยแต่อันนี้ก็บิดเบือนอ่ะ
คือหลังๆได้มีคนบอกแบบนี้ Somsak Jeamteerasakul เนี่ยไม่รู้จะด้วยอายุมากหรือสุขภาพร่างกายอะไรหรือเปล่าไม่อยากไปบูลลี่นะ
อืม
ฟอร์มตกอ่ะ
อืม
ฟอร์มตกคือโพสต์อะไรดูแล้วไม่ค่อยมีเหตุมีผล เลอะเทอะลงทุกวันเลยคือคำว่าเลอะเทอะคือมันขัดกับความเป็นจริงอ่ะเมื่อกี้เราก็เอาคลิปมาให้ดูแล้วว่า
อืม ค่ะ
ประชาชนยังใช้พื้นที่สนามหลวงได้อยู่เหมือนเดิมเป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้เรื่องที่คุณวิโรจน์บอกว่าเป็นเอารั้วมากั้นเพื่อมันการเอาขยะไว้ใต้พรมเรื่องปัญหา คนไร้บ้าน
ซึ่งอันนั้นก็เป็นหน้าที่ที่คุณต้องไปจัดการเรื่องนโยบายนะว่าจะแก้ปัญหาคนไร้บ้านในกทมยังไงไม่ใช่ว่าจะพูดเรื่องคนไร้บ้านแต่ว่ามาลงที่เรื่องสนามหลวงว่าขอคืนพื้นที่ขอคืนพื้นที่เพื่ออะไรเพื่อคนไร้บ้านมาอยู่ตรงนี้เหรอคะ
คือคนไร้บ้านก็มีหน่วยงานที่ดูแลนะครับกระทรวงพม.หรืออะไรก็แล้วแต่โอเคถ้าเขาทำมีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิภาพยังไง
เนี้ย ค่ะ
ก็ไปว่ากัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คือทุกเรื่องถูกโยงมาที่สนามหลวงหมดอะ
นั่นน่ะสินะเพราะฉะนั้นเอานโยบายที่มันแบบเจ๋งๆดีกว่านะคะเพราะว่าไหนๆก็เป็นคนรุ่นใหม่อ่ะนะเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เป็นพรรคการเมืองที่แบบก้าวหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายมันก็ต้องโดนใจประชาชนคนรุ่นใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะอย่ามาอะไรกับไอ้เรื่องตรงนี้เลยอ่ะมันมีตั้งเยอะตั้งแยะปัญหาในกทมเนี่ย
นะ คือถ้าเอาจะไปพันกันนะเดี๋ยวคนเขาก็จะไปพันว่าก่อนที่จะมาทวงคืนสนามหลวงคุณไปทวงคืนป่าสงวนที่ราชบุรีหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้นะมัน
มีเยอะมากนะ
ก็ไปอินงตุงนางกันหมดเลย
มันก็ไปพัวพันกับตรงนั้นหมดละค่ะนะแต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะถ้าหากว่าใครอยากจะได้พื้นที่สนามหลวงอยากจะให้รื้อรั้ว
นะ
เหมือนที่คุณวิโรจน์ต้องการแล้วก็เป็นแคมเปญในการหาเสียงอันนั้นก็สุดแท้แต่
ครับ ท่านมีสิทธิ์ที่ปลายปากกาท่าน
ใช่ที่ปลายปากกาท่านนะคะถ้าท่านจะชื่นชอบนโยบายของใคร
แต่พูดถึงในหนึ่งเรื่องสวนสาธารณะ ในกทมวันนี้นะ
ค่ะ
โอ้โหคุณไปดูอัตราการเพิ่มขึ้นของสวนสาธารณะเนี่ยเยอะมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดที่เราเอามาออกบ่อยๆนะตรง หอประชุมสิริกิติ์อะสวนนั่นน่ะ
โรงงานยาสูบตรงนั้นน่ะ
โรงงานยาสูบนั่นก็สวย น่าเดินกว่าสนามหลวงตั้งเยอะแล้วคนก็
ค่ะ
ไม่ต้องมาไกลถึงสนามหลวงถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆสนามหลวงถูกไหม
ค่ะ หรือถ้าคุณวิโรจน์อยากต้องการพื้นที่สีเขียวให้กับประชาชนเพิ่มเติมเนี่ยคุณก็คิดหาแนวนโยบายมาว่าเราจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนคนกทมได้อย่างไรออกมาเลยนโยบายเนี่ยออกมาเลยเพิ่มคุณภาพชีวิตไม่ใช่มาอะไรกับเรื่องการทวงคืนสนามหลวงเป็นของประชาชนประชาชนก็จะถามว่าทำไมต้องทวงคืน
ฉันก็ใช้อยู่ทุกวัน
ก็ในเมื่อเป็นของประชาชนอยู่แล้วอะ